สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ อ้าว แม่น้องแก้มลืมตั้งรูปหน้าจอ รูปหน้าจอเป็นรูปหน้าแม่น้องแก้มแท้ๆ
เตรียมถุงละข้าวเดียวยังบ่นี่
อ้าว จับบ่ได้ล่ะ อย่าไปใกล้ลูก เอาเข้ามาแล้วบ่ลูก น้องแพรมาถือกล้องให้แม่ก่อนแล้ว วางนั่นไปไว้พุ่น เอา เดี๋ยวมันจะมีไหน มันบอกให้วางโทรศัพท์อะ ให้มัน กล้องลูกกล้องไปไหนล่ะลูก ให้แม่ อุ้ย ไม่กันวะน่ะ
หนูคิดว่าตัวหมูทั้งหมดนี่ให้กัน สวัสดีค่ะ พี่ๆ ทุกคนค่ะ อันนี้ลูกหมูตัวนี้จ่อยแฮงนะคะ ตัวนี้ก็อ้วนๆ ดูนะคะ ตัวน้อย นี่ก็หมูแคระนะคะ ถ้ากินข้าวค่ะ หมูนี่ค่ะ หมูค่ะ นี่นะคะ หมูป่าค่ะ อันนี้ก็หมูแคระคือกันนะคะ จะมักเลี้ยงแต่หมูแคระค่ะ หมูน้อยน่ารักแฮงค่ะ อันนี้ก็เล่นบ่ค่อยได้ดอกนะคะ แต่พอเล่นได้อยู่ ตัวนี้นะคะ ก็จะฮ้อง อันนี้ก็หมู น่าจะหมูมือซ่านนะคะ อันนี้ก็หมูแคระเช่นเคย บางตัวอยู่คอกหมูน้องแพรจับได้แล้วก็จับบ่ได้นำค่ะ อันนี้ก็ไก่น้อย หมูแคระเหมือนเดิมค่ะ ส่วนมากเพิ่นจะมีลูกนะคะ เพิ่นค่ะกับลูกหมูเพิ่นหยอกกันนะคะ เบิ่งค่ะ เพิ่นถืกไล่มานะคะ ซื้อไก่แม่ตีเน่นะคะ อันนี้ก็คือบ่มีหมูนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นหน่อไม้ค่ะ ก็หน่อไม้ อันนี้ก็เป็นสาค่ะ อยู่นี่ปลาหลายแฮงนะคะ ขอบคุณทั้ง 4 ล้านดวงใจเพิ่นนะคะ คุณค่ะ เขาจะมีเสียงหมูนะคะ อันนี้คืออันที่เฮาเอาไว้หัวอาหารนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้คือแดดส่องมาอยู่นะคะ นู่นค่ะ แดดส่องมาหาน้องแพรนะคะ หน่อไม้อยู่นี่หลายแฮงนะคะ ก็บ่ได้เก็บไปขายเนาะ ก็ได้แต่เก็บไปกินค่ะ แม่ใหญ่น้องแพรก็จะเก็บไปเฮ็ดกับข้าวไว้ให้น้องแพรกินค่ะ ส่วนมากมันก็จะมีทั้งกอใหญ่กอน้อยนะคะ ส่วนกอน้อยเนี่ย ส่วนมากน้องหมูก็จะมากินนะคะ อย่างเช่นแบบนี้ นี่คือน้องหมูมากินนะคะ นี่อันนี้ก็จะยาวแฮงนะคะ นี่ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่น้องเล่นะคะ แม่น้องเล่ก็บอกว่าแก้มใสๆ นะคะ แล้วก็แม่น้องเล่ก็บอกว่าหัวใจหัวใจจ้า ขอบคุณทั้งสองไลค์เลยนะคะ แล้วก็ 6 ล้านดวงใจค่ะ พู้นค่ะ พู้น เป็ดค่ะ เห็นบ่คะ เป็ด แม่กำลังไปเลี้ยงหมูจ้า พู้นค่ะ หมูน้อย แล้วน้องแพรจะพาเบิ่งหมูน้อยเชือกค่ะ อันนี้ก็ไก่ค่ะ ไก่น้อย อันนี้ก็หมูแคระค่ะ ลูกหมูอยู่นี่หลายแฮงนะคะ ก็จะออกไปแล่นเล่นแน่นะคะ นี่นะคะหมูหน่อย ค่ะ เนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่น้องเล่ อีแม่ไปไสน้อ ปิดเสียงเวลาอยู่ หมูฮ้องแฮงๆ ว่าซั่น
นี่ค่ะ หมูน้อยนะคะ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนค่ะ กับหมูน้อยส่วนมากจะมาอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยน้องแพรก็จะพาไปเบิ่งคอกข้างล่างนะคะ ขอบคุณทั้ง 3 ล้านดวงใจเลยนะคะ นี่ค่ะ หมูน้อยนะคะ เดี๋ยวน้องแพรจะพาไปข้างล่างนะคะ คุณค่ะ หมูกำลังนอนสบายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือข้าวหมูนะคะ อันนี้เฮามีพิเศษก็คือบักทันที่นะแล้วนะคะ เฮาก็จะตักเลี้ยงไปทีละโตทีละโตนะคะ ตัวละสองโอค่ะ ตัวใดมีลูกนะคะ ลูกบางตัวก็จะมากินนำแม่เลยนะคะ บางตัวก็มากินหัวอาหารอยู่ในนี้นะคะ นี่นะคะ มันก็จะมีแนวใส่หัวอาหารอยู่เลยนะคะ ถ้ามันเหี่ยวแบบนี้ไก่ก็อาจจะมาจิกกินนำนะคะ นี่
เข้าแถว เข้าแถว เข้าแถวดี
เอาแค่กันแน่มือกล่องมันหันเดียว แก้มย่างไป ไปทองคุณมันถ่ายอยู่ทางคุณ บ่แม่นมันบ่มี
นี่นะคะ ใบทองก็อยู่ในคอกนี้คือกันนะคะ ผู้ใดย้านจำน้องออดบ่ได้นะคะ นี่คือน้องออดค่ะ ตอนนี้ดื้อแฮงนะคะ อันนี้ก็คอกเดียวนะคะ นี่เลย นั่นคือน้องใบทองของเฮาเองนะคะ แม่บ่มีคนอยู่เฮือนเด้อ
เพิ่นมาฮอดเพิ่นโทรหาเดี๋ยว
นี่
แล้วกันลงเลย
ตอนนี้ข้าวเฮาก็ใกล้เบิดแล้วนะคะ ใกล้ฮอด 19 นาทีแล้วนะคะ อีกบ่กี่วิน้องแพรก็จะลงแล้วนะคะ ให้มันฮอด 19 นาทีค่ะ ตอนนี้น้องแพรก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แม่ลงไลฟ์หม่องใด ลูกลืมแล้ว ไปกับบ้าน
แม่น แล้วถือกระเป๋าเงินไปนำ
พอแล้ว โทรหาหนูได้หรอ